สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือเรื่องคาร์ดิโอมีผลดีกว่าที่คิด work from home อยู่บ้านก็ทำเองได้นะครับ รับประทานอาหารเข้าไปเท่าไหร่ก็ออกกำลังกายออกไปเท่านั้น นี่น่าจะเป็นคอนเซปต์พื้นฐานง่ายๆของคนออกกำลังกายนะครับ แต่บางครั้งปัญหาส่วนใหญ่ของคนที่ไม่ออกกำลังกาย ไม่ใช่เรื่องความไม่อยาก กลับเป็นเรื่องไม่มีเวลาต่างหาก ดังนั้นวันนี้เราจะมาแนะนำการออกกำลังกายที่ง่ายและดีที่สุด พร้อมทั้งบอกด้วยว่าทำไมอยู่บ้านก็สามารถทำเองได้ ซึ่งเรากำลังพูดถึงการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ คาร์ดิโอคืออะไรแนวคิดเป็นแบบไหนนะครับ หากว่ากันตามความหมายคาร์ดิโอหมายถึงการออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนไหวของร่างกายอย่างต่อเนื่อง และติดต่อกันเป็นระยะเวลาหนึ่ง อย่างต่ำ 15 นาที โดยจะเป็นการทำให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ได้จำกัดวิธีการออกกำลังกายมากนัก เพียงแต่ต้องควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจให้อยู่ในความถี่ 100 ถึง 135 ครั้งต่อนาที ได้ตลอด ปกติทั่วไปคนเรามีอัตราการเต้นหัวใจอยู่ที่ 70 60 ถึง 100 ครั้งต่อนาทีนะครับทำไมต้องคาร์ดิโอดีอย่างไร อย่างที่กล่าวไปข้างต้นคาร์ดิโอเป็นการออกกำลังกายแบบพื้นฐานที่สามารถทำได้ทุกที่ แค่ทำตามแนวคิดของความต่อเนื่อง และการมีออกแรงอย่างสม่ำเสมอ ที่สำคัญการทำคาร์ดิโอยังช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ดีในหลากหลายมิติ เช่น สามารถใช้ในการลดน้ำหนักได้ ช่วยลดความเสี่ยงของบางโรคที่จะเกิดขึ้น เพราะเป็นการบริหารหัวใจอย่างสม่ำเสมอนะครับ ลดความดันลดเบาหวานลดไขมันแล้วก็ลดโรคหลอดเลือดสมองด้วย เสริมความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อเกือบทุกส่วน เพราะหากใครอยากสร้างกล้ามหลายครั้งก็จะเป็นต้องเริ่มต้นจากการทำคาร์ดิโอเพื่อให้สุขภาพร่างกายเกิดความสมดุลเสียก่อน เสริมสุขภาพจิต เนื่องจากการออกกำลังกายช่วยทำให้เสียเหงื่อ เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจมากขึ้นทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าและมีสารความสุขหลั่งออกมาทำให้มีความสุขขณะได้ออกท่าทางทำคาร์ดิโอที่บ้านได้ไหม ไอเดียหลักที่ทำให้การทำคาร์ดิโอเป็นเรื่องฮิตนั้นก็คือ เพราะเราสามารถทำได้ทุกที่แม้กระทั่งในบ้านจะ work from home หรือวันสุดสัปดาห์ที่สำคัญคือไม่ต้องเสียค่าฟิตเนส ซึ่งเราขอแนะนำ 5 คาร์ดิโอที่ทำง่ายๆ และทำได้ทันทีได้แก่ การจ็อกกิ้งอยู่กับที่ในระหว่างที่กำลังดูหนังดูซีรีส์เพลินๆแทนที่จะนั่งหรือนอนดูที่โซฟาให้ลุกขึ้นมาจำลองภาพเสมือนว่าตัวเองกำลังวิ่งจ็อกกิ้งอยู่ ยกเข่าให้สูงแต่อยู่กับที่โดยให้ทำราว 15-30 นาทีต่อวันให้มีความเร็วสม่ำเสมอ เหมือนกับการออกไปวิ่งเบาๆข้างนอกบ้านจริงๆ อันที่สองก็คืออาจจะเดินขึ้นลงบันไดหากเราอยู่คอนโดหรือหอพัก แน่นอนเราต้องมีบันไดให้เราได้ใช้งานอยู่แล้ว คาร์ดิโอง่ายๆก็เริ่มจากจุดนี้ด้วยการ ออกสเต็ปเดินขึ้นลงไปมา หรือถ้าอยู่บ้านก็ทำกับบันไดบ้าน เท่านี้ร่างกายก็แข็งแรงได้แล้ว ในกรณีคาร์ดิโอด้วยการขึ้นลงบันไดแนะนำให้ ทำสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเข่า เพราะถ้ามีปัญหาเข่าอาจจะยิ่งอาการหนักขึ้น นะครับ อันที่3คือกระโดดเชือกสำหรับสายอุปกรณ์การลงทุนที่แสนถูกและได้ผลดีคือการซื้อเชือกกระโดด โดยจะทำหน้าบ้านหรือในบ้านก็ได้ ย่อมทำได้ ให้ทำช้าๆอย่างต่อเนื่องเป็นจังหวะไม่ต้องเร่งมาก ความเร็วสม่ำเสมอ ไม่เช่นนั้นจะเหนื่อยแล้วเลิกเร็ว นะครับ ไม่ต้องเร็วเกินไปไม่ช้าเกินไป ซึ่งผิดหลักแนวคิดของการคาร์ดิโอ เต้นคาร์ดิโอแม้จะบอกว่าเป็นการเต้น คาร์ดิโอแต่แท้จริงแล้วก็คือการเต้นนั่นแหละ ลองเปิดเพลงที่ชอบ playlist ที่ใช่แล้วก็เต้นตามไปกับทุกจังหวะดนตรีนะครับ ให้ทุกส่วนของร่างกายแข็งแรงโดยเต้นอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 10-15 นาที เท่านี้ ก็ได้ทั้งความสนุกและสุขภาพที่ดี หรือถ้าเราไม่มี playlist ในใจ เรานักคอนเทนต์สายสุขภาพก็พร้อมเต้นไปกับเราอยู่ เปิดตามไปดูแล้วเต้นไปด้วยพร้อมกันไปเลย นะครับ อันที่ 5 ก็คือการเดินนะครับ ถ้าเป็นสายอยู่กับที่ไม่ได้ให้เลือกที่จะคาร์ดิโอผ่านการเดิน จะเดินรอบบ้านเดินรอบสวน เดินไปปากซอยก็ตาม แต่เพียงแต่อาจจะใช้ความเร็วมากกว่าการเดินทอดน่องปกติสักนิด ที่สำคัญคือคาร์ดิโอช่วย ด้วยการเดินอย่างเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายด้วย นะครับ คือการเดินนี่เหมาะมากสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกาย เพราะไม่หนักจนเกินไปเหมือนกิจกรรมอื่นๆ เพราะฉะนั้นคราวนี้คงไม่มีข้ออ้างว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายแล้วนะ ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าคาร์ดิโอนั้นเป็นแนวคิดง่ายๆทำได้เองที่บ้าน ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ ไม่ต้องใช้พื้นที่มากหรือการลงทุนสูง นะครับ มีความคล่องตัว แต่ผลลัพธ์ที่ได้ขึ้นมาคือต้องบอกเลยว่าคือสุขภาพที่ดีที่หาซื้อจากที่ไหนไม่ได้ ฉะนั้นวันนี้หากใครมี plan จะออกกำลังกายแล้วยังไม่ได้ออก ให้เริ่มมาทำคาร์ดิโอเสียอย่างที่กล่าวมาแล้ว นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ